วันนี้เป็นวันสงกรานต์
สนุกสนานกันแบบไทย
สงกรานต์และคือวันปีใหม่
ประเพณีไทยสืบเนื่องยาวนาน
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขและมารวมสนุกและในวันสงกรานต์
ใสชื่นบานมาสงกรานต์ของไทย
วันนี้เราต้องมาตามนัดชวนกันเข้าวัดตักบาตรทำบุญ ตักบาตรแล้วเราหญิงชายรวมก่อพระสายกุศลเกื้อหนุน ส่งน้ำพระตามประเพณี
ส่งน้ำพระตามประเพณี
พวกพ้องน้องพี่รวมไปทำบุญ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
สนุกสนานกันแบบไทย
สงกรานต์และคือวันปีใหม่
ประเพณีไทยสืบเนื่องยาวนาน
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขและมารวมสนุกและในวันสงกรานต์
ใส่ชื่นบานวันสงกรานต์ของไทย
สุขสันต์เป็นวันของครอบครัวหนุ่มสาวรวมตัวรดน้ำผู้ใหญ่ พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเราผู้แก่ผู้เฒ่าผู้ย่าตายายขอพรจากท่านผู้ใหญ่
ขอพรจากท่านผู้ใหญ่
รับขวัญปีใหม่เป็นมงคลชีวิต
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
สนุกสนานกันแบบไทย
สงกรานต์และคือวันปีใหม่
ประเพณีไทยสืบเนื่องยาวนาน
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขและมารวมสนุกและในวันสงกรานต์
ใส่ชื่นบานวันสงกรานต์ของไทย
ส่วนเรือสีก้าวมาไว้นะครับกรุณาช่วย ห้าทีเราข้างๆนะครับมาดังข้างๆนะครับ คราวนี้ก็ถึงที่ของเราหนุ่มๆสาวๆตักน้ำไว้รอ รดน้ำปะแป้งสักหน่อยสาวใหญ่สาวน้อยอย่าทำหน้างอ วันนี้ขอกันสักวัน มาสนุกสนานรับปีใหม่ไทย
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
สนุกสนานกันแบบไทย
สงกรานต์และคือวันปีใหม่
ประเพณีไทยสืบเนื่องยาวนาน
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขและมารวมสนุกและในวันสงกรานต์
ใส่ชื่อบ้านวันสงกรานต์ของไทย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสงกรานต์คลึกคืน พอวันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เชิญน้อง ที่มารับฟ้าสงกรานต์กัน มา เชิญน้องขึ้นที่มารับฟ้าสงกรานต์กัน มาไร
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างฟังงานมันเปิดสะเทินทอถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยรำน้ำลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยตะโทนรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิ กายสำเริงสำราญกันเป็นที่ทั่วไป
มาสิ กายสำเริงสำราญกันเป็นที่ทั่วไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้จ้าโทนปะโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวง ซึมเสียวงามแลไทยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามของผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรง
ฟ้าใหม่ละนะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยนทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ผู้อยู่เคียงที่ชายหัวใจมันสายยวนสายยายฟ้าเป็นสายคนพันขวัญลอยฟ้าพิคาพิคาสุขาวดีสุวรรณสงกรานต์แสนจะน่าสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีเราก็พี่เรื่อยไป สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีเราก็พี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่ละละนะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเนี่ยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยนทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะนองสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเนี่ยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยนทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
สนุกสนานกันแบบไทย
สงกรานต์และคือวันปีใหม่
ประเพณีไทยสืบเนื่องยาวนาน
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขและมารวมสนุกและในวันสงกรานต์
ใจชื่นบานวันสงกรานต์ของไทย
วันนี้เราต้องมาตามนัดชวนกันเข้าวัดตักบาตรทำบุญ ตักบาตรแล้วเราหญิงชายรวมก่อพระสายกุศลเกื้อหนุน ส่งน้ำพระตามประเพณี
สงน้ำพระตามประเพณี
พวกพ้องน้องพี่รวมไปทำบุญ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์
สนุกสนานกันแบบไทย
สงกรานต์และคือวันปีใหม่
ประเพณีไทยสืบเนื่องยาวนาน
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขและมารวมสนุกและในวันสงกรานต์
ใจชื่นบานวันสงกรานต์ของไทย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตริปิตริวาปิ อโสเจธัมมิปาตริ อาจริเยจตุธัมมิเตตุ อาสะเสการะโหติ บัดนี้ ยารัต การวิสัชนาพระธรรมเทศนาในวันสงกรานต์ ฉลองศรัทธาประดับสติปัญญาบารมีแก่ท่านผู้สนใจ ในธรรมสัมมาปฏิบัติพอสมควรแก่กาลเวลาณโอกาสวันนี้เป็นอภิลักขิตการ สำคัญยิ่งวันหนึ่งของเราชาวไทยทั้งหลาย กล่าวคือเป็นวันสงกรานต์ถ้าจะแปลตามความหมายของศัพท์ แล้วก็ได้ใจความว่าการย้ายที่หรือการเคลื่อนที่ คือเป็นวันที่พระอาทิตย์ ได้โคจรย้ายจากที่เดิมจากย่างเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นวันที่ชาวไทยเราถือกันมาแต่โบราณกาลว่า เป็นวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งมีอยู่3 วันด้วยกันคือ วันที่พระอาทิตย์โคจรขึ้นสู่ราศีเมษ วันเนาและวันเฉลิมศก ใน3 วันนี้มักจะตกอยู่ใน ระหว่าง วันที่ 13 14 15 ของเดือนเมษายนของทุกปี วันที่ 13 เป็นวันมหาสงกรานต์และปัจจุบันนี้ความสำคัญก็มีมากขึ้นเพราะรัฐบาลกำหนดว่า ตัดจากวันสงกรานต์1 วัน ถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุ และให้ถือปฏิบัติสืบมาเป็นรัฐบาลพลเอกชาติชายชินวัตร เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้การที่สาธุชน มีกุศลเจตนาเป็นสมานฉันท์ พร้อมใจกันมาสรงน้ำพระพุทธรูปพระเจดีย์ และรดน้ำต้นมหาโพธิ์ตลอดจนมารดาบิดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์เหล่านี้ถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งในยุคคนสมัยเช่นนี้
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขและมารวมสนุกและในวันสงกรานต์
ก็ เมื่อนักการในอดีตที่ผ่านมา มีเรื่องเล่าว่าโลก ทั้งหลายได้นับถือ ท้าวกบิลพรหมและท้าวมหาพรหมและท้าวกบิลพรหมองค์หนึ่ง เรื่องเป็นผู้ประทานสัพพมงคลแก่มนุษย์ทั้งหลาย
วันนี้เราก็มาตามนัด ชวนกันเข้าวัดตักบาตร
เมื่อท้าวกบิลพรหมได้ทราบว่า
แล้วเราหญิงชายรวมก่อพระสายกุศลเกื้อหนุน
สัมมาบาลกุมาร เป็นผู้บอกวิธีมงคลต่างๆแก่มนุษย์เช่นนี้
ตามประเพณี
ก็จึงได้ลงมาถามปัญหาต่อสัมมาบาลกุมาร3 ข้อ มีใจความว่าข้อที่หนึ่งเวลาเช้าราศีอยู่ที่แห่งใด เวลาเที่ยงราศีอยู่ที่แห่ง ใดและข้อที่สามเวลาย่ำค่ำสนธยาราศีอยู่ที่แห่งใด
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขละมารวมสนุกละในวันสงกรานต์
เมื่อถามปัญหาทั้งสามข้อนี้แล้วก็จึงตรัสกับธรรมบาลกุมาร และได้ให้สัญญาไว้ว่าถ้าธรรมบาลกุมารแก้ปัญหานี้ได้ถูกต้อง ท้าวกบิลพรหมก็จะตัดศีรษะของตนออกจาก
สุขสันต์เป็นวันของครอบครัวหนุ่มสาวรวมตัวรดน้ำผู้ใหญ่
การแก้ปัญหานั้น แต่ถ้าธรรมบาลกุมารแก้ปัญหานี้ไม่ได้
พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเราผู้แก่ผู้เฒ่าปู่ย่าตายาย
ก็จะตัดศีรษะ ธรรมบาลกุมารเสีย
ขอพรจากท่านผู้ใหญ่
ธรรมบาลกุมารนั้นจึงได้
รับขวัญปีใหม่เป็นมงคล
ตัดสินใจว่าพรุ่งนี้แล้วเป็นวันครบกำหนดที่จะ
ชีวิต
ให้ไว้แก่กบิลพรหม การที่เราจะตายด้วยอาญาของท้าวกบิลพรหมนั้นเราไม่ต้องการ เราจะหนีไปตายเสียที่อื่นจะดีกว่า
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขและมารวมสนุกและในวันสงกรานต์
เมื่อคิดเช่นนั้น แล้วก็ลงจากปราสาท ซึ่งเป็นที่อยู่ของตนไปหลบนอนอยู่ใต้ต้นตาล สองต้นที่บนยอดต้นตาลต้นหนึ่ง นั่นก็มีนกอินทรีสองตัวผัวเมียกำลังอาศัยอยู่ พอตกถึงตอนเย็นนกอินทรี สองตัวนั้นก็ได้สนทนากันถึงเรื่องที่จะไปแสวงหาอาหารในวันพรุ่งนี้
คราวนี้ก็เป็นที่ของเราหนุ่มสาวๆตักน้ำไว้รอ
นางนกอินทรีจึงได้ถามสามีขึ้นว่าพรุ่งนี้เราจะ
รดน้ำปะแป้งสักหน่อยสาวใหม่สาวน้อยจะทำหน้า
หา นั้นมีเรื่องความ
วันนี้ขอกันสักวัน
มีเนื้อความว่าอย่างไร สามีจึงบอกว่าปัญหานั้นก็มีว่าเวลาเช้า
มาสนุกสนานรับปีใหม่ไทย
ราศีอยู่ที่แห่งใด เวลาเที่ยงราศีอยู่ที่แห่งใดและเวลาย่ำค่ำราศีอยู่ที่แห่งใด นางนกอินทรีก็จึงได้ถามสามหน้า
มาร้องมารำกันให้เป็นสุขและมารวมสนุกและในวันสงกรานต์
เมื่อเวลาตื่นขึ้นตอนเช้ามนุษย์ทั้งหลาย ก็จึงได้เอาน้ำ ล้างหน้า เวลาเที่ยงราศีอยู่ที่อกมนุษย์ทั้งหลายก็จึงเอาเครื่องหอมมาประพรมที่อก เวลาย่ำค่ำราศีอยู่ที่เท้ามนุษย์ทั้งหลายก่อนที่จะเข้านอนก็จึงได้เอาน้ำล้างเท้า เมื่อธรรมบาลกุมารได้ยินนกอินทรีสองตัวผัวเมียเจรจากันเช่นนั้นก็ดีใจเป็นอันมาก ที่ได้รู้แจ้งในข้อความแก้ปัญหาทั้งสามข้อเป็นอย่างดี จึงได้กลับไปสู่ บริจาริกาคือบริวารของพระอินทร์ ให้มาพร้อมกันแล้วจึงได้บอกว่าเราจะ จำเป็นต้องตัดศีรษะของเราเอง เพื่อบูชาการแก้ปัญหาของธรรมบาลกุมารตามที่ได้ตรัสไว้ ศีรษะของเรา มีฤทธิ์และอานุภาพมากถ้าจะตั้งไว้บนแผ่นดินไฟก็จะไหม้ขึ้นทั่วโลก ถ้าจะโยนทิ้งขึ้นไปบนอากาศฝนก็จะแรงถ้าจะทิ้งลงไปในมหาสมุทร น้ำก็จะแห้งจึง ได้ให้ธิดาทั้งเจ็ดนั้น